นะครับ พี่น้องครับนี่คือรถแทรกเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> รถแทรกเตอร์ที่พี่ที่น้องเฮา รอคอยพี่น้องนะครับฝนก็จะมาแล้วครับนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานแล้วพี่น้องมาแน่นอนเดือนพฤษภาคม <laughs> หลังจากที่อากาศร้อนเนาะพี่น้องเนาะบางพื้นที่เริ่มฝนมาแล้วครับเพิ่นว่าเอาแต่ฝนเด้อบ่เอาลมนะครับ <laughs> เอาพี่น้องตอนนี้อยู่กับผมเซี่ยวเกมคูโบต้าบ้านดุงเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับผมครับ ผมถ่ายรูปให้พี่น้องเมืองรถมือหนึ่งพี่น้อง ฟรีดาวกับดาวต่ำเด้อพี่น้องเด้อที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับ นะครับ มาเมืองมาเรียกเอาครับผม ครับผมสวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีตัวพี่น้อง <laughs> วันนี้เป็นวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2567นะครับ เมื่อวานนี่เป็นวันแรงงานพี่น้องเนาะ หลายๆท่านก็ได้หยุดงานหรือไผไปเฮ็ดงานก็ได้สองแรงนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มื้อสันวันดีครับผมครับเป็นมื้อที่คนไทยทั้งประเทศนะครับพร้อมเพรียงเฮียงใจกันนะครับเนาะ <laughs> บ่แม่นหยุดงานบ่แม่นหยังเด้นะครับทำภารกิจบางอย่างนะครับเนาะ <laughs> FC เสี่ยวเจียมยิ้มปุยๆนะครับเนาะทำภารกิจบางอย่างที่เราขาดไม่ได้นะครับ <laughs> ลงทุนมาเยอะเหลือเกินเพิ่นว่านะครับลงทุนมาหลายพี่น้องเนาะ เอานะครับเหมือนเก่าเหมือนเดิมเด้อเบอร์โทรศัพท์เสี่ยวเกม061 02 44 664พี่น้อง <laughs> เบอร์โทรศัพท์โทรมาถามผมเรื่องแทรกเตอร์นะครับผมบ่ได้เร็วเรื่องเบอร์เด้นะครับคนคนหัวร้อนแล้วโอ้ยว่ามันเสี่ยวเกมที่บอกเลขบ่แม่นครับ นะครับผมแนะนำเชิญชวนพี่เชิญชวนน้องเฮา ลุงป้าน้าพี่น้องเนาะมาเมืองรถที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับ ลูกค้าที่อยู่ทางยโสนะครับเพิ่นว่าสิมาเมืองรถมือสองกำลังเดินทางมานะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายครับ รถมือสองคูโบต้าบ้านดุงเป็น หม่องที่ว่าใหญ่ที่สุดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไว้วางใจเอาไปใส่แล้วดีดีแล้วบอกต่อเพิ่นว่านะพี่น้องดีแล้วบอกต่อนะครับก็ขอบคุณหลายนะครับเด้อ ช่วงนี้มือสองก็ยังดาวอยู่ประมาณ 40,000 50,000 พี่น้อง รับรถประมาณซ้ำนี้ล่ะที่จริงดาวแพงอยู่เด้ 70,000 80,000 เป็นแสนพุ่นล่ะแต่ว่ามีโปรซอยอยู่ขันมาช่วงนี้ แต่ว่าอย่าโดนเด้ <laughs> ฝนมานี่ขึ้นเด้อ <laughs> ไปจ่ายสูงพี่น้องเนาะเอา เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับโทรสอบถามเนาะรถมือสองเฮาราคา40แรงกับ400,000ขึ้น50แรง500,000ขึ้น เจรจารายละเอียดปีช่วยเนี่ยก็โทรมาสอบถามกันได้กับเซี่ยวเกมคูโบต้าบ้านดุงและพี่น้องเด้อ นะครับผมบ่เว้าหลายอย่างห่างพี่น้องมื้อนี้นะครับเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นมื้อสันวันดีมันเสียเวลาพี่เวลาน้อง <laughs> นะครับผู้ลางคนนะครับทำหน้าที่ภารกิจแต่เช้าเรียบร้อยแล้วเซี่ยวเกมมาซั่น ทุกคนอยู่ได้เพราะความหวังพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ว่ากันนะพี่น้องมันเป็นเรื่องปกติเนาะมันเป็นกิจกรรมหนึ่งคือเฮา คล้ายๆอันผมก็บ่ได้อยากเว้าหลายเนาะพี่น้องสมมุติว่าจั่งเฮาสิไปเฮ็ดงาน แก้ถอนนะครับเหล้ายาปลาปิ้งสิถามว่าเป็นสิ่งที่ดีบ่บ่ดีนะครับการดื่มสุราเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่าเฮาก็กินเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เฮาเป็นจั่งซั้น ถามว่าซื้อเลขนี่มันเป็นแนวดีบ่บ่ดีครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องกิจวัตร ตากับยายเพิ่นมาลงทุนมาหลายลูกเอ้ยว่าซั่นเนี่ยนะครับเพิ่นสิเน้นจังหวะจังๆถอนทุนจักบาทอยู่พี่น้องเนาะ <laughs> แนวม่วนเนาะ <coughs> เอ้าเซลเกมมาเว้าหลายใหญ่ห่างครับเชิญชวนพี่น้องเฮามื้อนี้วันที่2เด้อพี่น้องเด้อนะครับเมื่อวานนี่เพิ่นบอกตัวว่าแรงงาน มื้อนี้ละเพิ่นว่ามื้อชำระนะครับ <laughs> พี่น้องก็อย่าลืมครับผมนะครับเลี้ยงแทรกเตอร์โทรถามผมครับเซลเกมคูโบต้าบ้านดุง เบอร์โทรศัพท์ 0610244664 นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมเบอร์คำเบอร์คุณผมนี่ละแต่ว่าคันเป็นเรื่องแนวนั้นต่างหากเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> รายละเอียดปลีกย่อย เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับนะครับ พี่น้องป้องไปห้องกะอย่าลืมโทรหาเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงนะครับ แต่ผมเป็นพี่น้องเมืองครับ ถูกบริการดีมีอะไรครบคูโบต้าบ้านดุงเบอร์โทรศัพท์ 042274045 0818722948 พี่น้องเด้ออันนี้เบอร์โทรศัพท์คูโบต้าบ้านดุงเฮา นะครับสโลแกนเพิ่นกะถูกบริการดีมีอะไรครบพี่น้อง นะครับย่างไปมุมใดบริเวณใดคูโบต้าบ้านดุงมีน้ำดื่มหรือพี่น้องเนี่ยเพิ่นเอาวางไว้ทั่วละทั่วบริเวณร้านเลย <laughs> หิวเสกินนั่นแล้วครับเพิ่นว่าเอา นะครับอันนี้ผมให้พี่น้องเมืองนะครับ เอาสิพาไปเมืองทางหน้ามือสองจักหน่อยเถอะนะ นะครับ แถวยาวเหยียดเป็นไดมั่งเด้ เพื่อพี่น้องคนสนใจ สิว่าเซลเกมบ่ถ่ายรูปให้เมืองเต็มหนาอื้อคือพี่น้องนะครับที่ขายไปแล้วก็ไปเด้ออันนี้มาเสิร์ฟใหม่พี่น้องจัดเข้ามาใหม่ นี่ครับมือสองพี่น้องเนาะพูนครับยาว50แรง อยู่ฟังผลเด้อพี่น้องเด้อ50แรงอันนี้40แรงครับนี่32แรง40แรงยาวพี่ครับ รถบีแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับเอา ผมให้พี่น้องเมืองสักก่อนผมสิเฮ็ดเป็นคลิปเดี๋ยวมันสิหลงกันนะครับเดี๋ยวสิหลงสับสนเรื่องราคา ระหว่างมือหนึ่งกับมือสองเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะ เอากลับหน้ากล้องจักหน่อยพี่น้อง เมื่อกี้ผมบอกเรื่องมือหนึ่ง40แรง50แรงฟรีดาวดาวต่ำดาวถูกพี่น้องเนาะ นะครับเป็นมือหนึ่งมือสอง นะครับคุณเพิ่นก็สิออกไปส่งรถลูกค้า สิไปแล้วพี่น้อง คนทางคนก็ได้เนาะ โซเฟอร์เพิ่นก็เตรียมตัวออกไปเอ้า มื้อนี้บ่หลายใหญ่ห่างพี่น้องเนาะให้พี่น้องโชคหมานมีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีนะครับปรารถนาสิ่งอื่นประการใดแล้วให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะพี่น้องเด้อโชคๆมันๆก็อย่าลืมเซลเกียมมื้อนี้คูโบต้าบ้านดุงครับขอบคุณและก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ